สองสามวันมาสังเกตดู ถ้าอาการยังไม่หายเปลี่ยนแผนใหม่โรคแคงเกอร์นะครับเราจะฉีดด้วยตัวยาตัวเดียวไม่ได้ขั้นตอนในการทำนะครับสำหรับวิธีการรักษาโรคแคงเกอร์มะนาวนะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่รักในการปลูกผักโดยปลอดสารพิษนะครับวันนี้มาเจอกับคนที่ถามมาเยอะมากเลยคือ โรคแคงเกอร์มะนาว เห็นไหม อาการจะเป็นอย่างนี้นะ ย้อนแสงนิดหนึ่ง นี่นะครับใบไหม้ ใบเป็นจุดแบบนี้นะครับกับมะนาวถามว่ามีผลกับมะนาวของเราไหมมันมีมากเลยมันทำให้มะนาวออกลูกไม่เยอะมันทำให้มะนาวออกลูกไม่สุด มะนาวไม่ออกลูกเยอะๆมากมายเลยแต่สำหรับผม <laughs> ไม่ใช่ มันเป็นโรคที่เหมาะสำหรับชาวสวนมะนาวนะครับที่ปลูกมะนาวขาย แต่ใครที่ปลูกมะนาวเอาไว้กินลูกอ่ะไม่ต้องห่วง ไม่ต้องแคร์ no สน no care ไปเลยนะ <laughs> แต่ผมก็แคร์บ้างนิดนึงแหละผมก็ตัดทิ้งไปแล้วแหละ <laughs> วิธีการแก้คือตัดใบที่เขาเกิดโรคขึ้นนะครับ แครงเกอร์นะครับ ตัดใบทิ้งไปเลย เนี่ยประเภทเนี้ย นี่ทิ้งไปเลย แต่ว่ามีผลไหมกับการติดดอกติดลูกของมะนาวของเรา ไม่มีผลนะครับ เต็มที่เลยนะครับถ้าใครปลูกมะนาวไว้รับประทานนะ ไม่ต้องมาสนใจนะครับ ทำไปเลย เดี๋ยวจะโดนเขาหลอกเอา นี่เชื่อผม ทำไปเลยนะครับ มามาดูวิธีการแก้กันมันก็สามารถแก้ได้เหมือนกันแหละไปไปดูขั้นตอนในการทำนะครับสำหรับวิธีการรักษาโรคแครงเกอร์มะนาวนะครับให้เพื่อนใช้ตัวนี้นะ นี่เป็นขี้เถ้าถ่านนะครับ ใช้ปริมาณ ไม่จำกัด เทไปเลยนะครับ ตอนที่เราหมักไม่ต้องมาสนใจนะว่าเท่าไหร่ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป แบบนี้นะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง มันจะเริ่มทำการตกตะกอนแล้วเพื่อนก็จะได้แบบนี้มานะครับ นี่นะครับ เป็นการหมักจาก ถ่านนะครับจากขี้เถ้าถ่านเนาะประโยชน์เยอะมากๆนะครับ โรคแคงเกอร์หนอนชอนใบทุกอย่างสามารถ ป้องกันด้วยวิธีนี้เลยนะครับวิธีการทำคือน้ำขี้เถ้าถ่านของเรานะครับ ใช้อยู่ที่ปริมาณสองช้อนโต๊ะนะเพื่อนนะ หนึ่ง สอง ต่อน้ำปริมาณหนึ่งลิตรนะครับ เป็นวิธีการที่ ง่ายมากๆนะครับต่อไปเพื่อนๆ ใช้สไลด์นะ หยดลงไปสักนิดหน่อย เนี่ยแค่นี้พอนะครับต่อไป ทำการเติมน้ำเปล่าวันนี้เราใช้ในปริมาณน้ำหนึ่งลิตรนะครับ เติมเข้าไป ต่อไปก็ทำการกรอง นี่ใส่กับสเปรย์ขนาดหนึ่งลิตรเลย ทำการกรองให้ดูก่อน ไม่ได้ยากครับง่ายๆ และวิธีการนี้ง่ายมากเลยนะ แถมยัง มีประสิทธิภาพมากๆนะครับ ฉีดพ่นทุกๆ สามถึงสี่ วัน รับรอง หายแน่นอนนะครับ เนี่ยวิธีการนี้นะ นะได้มาแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปฉีดนะ มาฟังตรงนี้ก่อนโรคแคงเกอร์นะครับเราจะฉีดด้วยตัวยาตัวเดียวไม่ได้ เพื่อนๆเชื่อไหมเราจะต้องมีตัวยาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น ปูนแดงนะครับ ผสมกับ ตัวน้ำหมักใบยาสูบนะครับทำไมถึงต้องผสมใส่ด้วยกันนะครับฉีดแค่น้ำหมักขี้เถ้าถ่านอย่างเดียวก็พอแล้วใช่ไหม เพื่อนๆดูว่าใบนะครับประเภทใบนี่จะให้ดู ใบแบบนี้เวลาเราฉีดไปนะครับ มันจะตกค้างอยู่บริเวณใบใช่ไหม โรคแคงเกอร์เกิดจากอะไรเกิดจากเชื้อรานะครับ พอน้ำขี้ถ่านน้ำขี้เถ้าถ่านของเรา ฉีดไปเยอะๆนะครับ มันจะตกค้าง สุดท้ายก็อุดตันในท่ออาหารท่อลำเลียงนะครับ ก็จะเกิดเชื้อราเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น สาม สี่ ห้า วันนะครับเราฉีดครั้งหนึ่งนะครับโดยเราจะเปลี่ยนตัวยานะครับจะมาใช้เป็นน้ำปูนแทนนะครับ นี่นะเป็นความลับเลยนะไป อันดับแรกเรามาฉีดน้ำขี้ถ่านกันเลยทำการฉีดไปเลยครับ โรคแครงเกอร์ ฉีดไปเลย สองสาม วันมาสังเกตดู ถ้าอาการยังไม่หายเปลี่ยนแผนใหม่มาใช้น้ำหมักจากน้ำปูนนะครับ มาฉีดแทน เนี่ย แล้วก็ไม่ต้องฉีดที่ทั่วก็ได้นะ เพราะว่ามันจะตกค้างในใบนะครับ ผมไม่ค่อยให้อยากฉีดเท่าไหร่นะครับ ประเภทใบที่กำลังแตกใหม่อย่างนี้นะ โดยส่วนมากผมจะตัดทิ้งเนี่ยผมไม่เก็บไว้เนี่ย ทำการฉีดไปให้ทั่วเลยครับ เนี่ยฉีดเพื่อป้องกันนะครับ แล้วก็รักษาในตัวเลยนะครับ ถ้าอย่างที่ผมบอกคือชุดแรกไม่หายให้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวยา แล้วก็ฉีดสลับกันไปกันมาอย่างนี้แหละ ไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับฉีดทุกๆ สาม สี่ ห้า วันนะครับ ไม่เกินเดือนหนึ่ง โรคแครงเกอร์ในมะนาวจะหาย จะไม่มีการ เน่าเปื่อยของใบอีกต่อไปนะครับ อ๋อนะครับวันนี้ อ่าวิธีเวลาในการฉีดไม่ควรฉีดในช่วงเช้านะแต่ว่าวันนี้ผมมาโดนแดดพอดีนะครับ ผมก็ต้อง ผมไม่อยากจะฉีดเยอะเนาะ วันนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจแหละนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆเนาะ ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีนะครับ ผมกะว่าจะฉีดให้ดูแหละแต่ว่าเพื่อนๆดูแดดดิ แรงมากนะครับ มันไม่ มันไม่เขาเรียกว่าอะไร มันไม่เหมาะกับการฉีดนะครับ แต่ว่าตอนทำที่แรกมันไม่มีแดดเนาะ พอทำเสร็จแดดมาเต็มเลยนะครับ อ่ะนะครับนำมาฉีดพ่นได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปนะครับ ผมยังมีวิธีการทางเกษตรอีกเยอะมากมายนะ รวมทั้งวิธีการขยายพันธุ์นะครับ ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ยังมีอีกเยอะ มากๆนะครับ ใครสนใจก็สามารถกดติดตามผมไว้นะครับ ผมจะทยอยนะครับ ทยอย present วิธีการทำให้เพื่อนได้ดูในแต่ละวิธีการเนาะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ